สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 ครับ ฝนตกติดต่อกัน 2 วัน น้ำเต็ม ร่องมะพร้าวเลย อันนี้มรสุมเข้านะครับนะกรมอุตุบอกว่าจะ ตกจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมเลย มะพร้าวเรา 1 ปี 1 ปี 1 เดือน ได้เท่านี้ เราไปให้อาหารปลากันนะครับ
พ่อมา
ไปเถอะแม่รออยู่ตรงนี้ได้ไหม
บ่อปลา ของเรา ระวังลื่นนะลูก
พ่อฝากถือหน่อยดิ
อ่ะวางลงไป
อย่า
โอ้โห เอากำใหญ่ๆหน่อย
อย่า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 
เอาแม่นุ้ยมาช่วยลูกหวานด้วย
นี่มด
อ่ะเลยไปอีกนินเดินไปอีก เดินผักเดินไปอีก
ฮึบ หือ เฮ้ยหมามันจะกินอาหารปลาเปล่า
อ้าวไปพอเถอะนู่นฝนตกแรงแล้ว
ฝนตกแล้วไปเถอะไปเร็วหนี
ไป นินไปกับแม่
มาพ่อหนูถือเอง
เดี๋ยวพ่อให้เดี๋ยวพ่อให้
นี่มาเร็ว
วางไว้วางไว้เดี๋ยว เทเลยครับทีเดียว ฝนตก กินจะกินซะนะเจ้าปลาไปดำ